ครับวันนี้ อี พี ที่สามนะครับวันนี้เราจะตำไทยใส่ปูเค็มครับอันนี้คือตำไทยใส่ปูเค็มนะครับนี่ฮะ อ่ะเราไปลงมือทำกันเลยครับ สวัสดีครับ อี พี ที่สามนะครับวันนี้เราจะมาตำ ตำไทยแล้วก็ใส่ปูครับนี่มีปูฮะปูเค็ม อันนี้คือพริกครับพริกแล้วก็กระเทียมนะฮะชอบเผ็ดมากก็ใส่หลายดอกหน่อยอันนี้เอากลางๆฮะเผ็ดพริกแดงสามเม็ดแล้วก็พริกเขียวอ่าสามเม็ดแล้วก็กระเทียม มีมะนาวมะนาวลูกครึ่งนะครับแล้วก็ตามด้วยอ่ามะเขือเทศอันนี้ อ่า กุ้งนะฮะกุ้งกุ้งแห้งผมใช้ตอนนี้ผมใช้กุ้งฝอยแล้วก็อันนี้คือถั่วฝักยาวแล้วก็มะเขือ นี่ถั่วด้วยนะแล้วก็มะละกอตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะฮะแล้วก็น้ำปลาครับ อ่ะเรามาดูเลยครับวิธีทำ ส้มตำ ตำไทยใส่ปูครับอย่างแรกเลยครับก็คือใส่พริกครับพริกแดงแล้วก็พริกเขียวด้วยตามด้วยกระเทียมครับ แล้วก็ อ่าโขลก ให้ ตำไปเรื่อยๆครับให้มันแตกละเอียด เอาพอประมาณนะครับ เอาแค่นี้นะครับประมาณนี้นะครับ แล้วตามด้วยก็ใส่น้ำน้ำตาลมะพร้าวนะครับอ่า ใส่ใส่สักช้อนใหญ่นะอ่าใครชอบหวานมากก็ใส่ ใส่เยอะๆเลยครับ สักสองช้อน อ่าใส่ประมาณช้อนกว่าๆนิดๆครับ ตามด้วยน้ำปลานะครับน้ำปลาสัก สองช้อนใหญ่ๆครับ อ่าอีกนิดนึงโอเคครับได้แล้วแต่ชอบครับ แล้วก็ บี้ให้เข้าด้วยกันครับ ให้น้ำตาลน่ะละลายอย่าให้เป็นก้อนนะครับ วันนี้เมนูของเราก็คือ ตำไทยใส่ปูเค็มครับ บี้เล็กด้วยกันครับ นี่ก็ใส่ ใส่ถั่วครับถั่วสักประมาณหนึ่งขวักนะครับหั่นสั้นๆลงไป ตามด้วย มะเขือ นะฮะ ใส่สักลูกหนึ่งหรือสักสองลูกแล้วแต่ ปริมาณครับ ใส่ประมาณหนึ่งลูกและตามด้วย มะเขือ ใส่สักประมาณสัก สี่ห้าลูกครับ ใครชอบอ่าเยอะๆก็ใส่เยอะๆเลย ลูก ลูกที่สี่ครับนี่ลูกที่สี่นะ แล้วก็มะนาวครับ มะนาวบีบเลย ใส่ทั้งเปลือกมันนะครับใส่ทั้งเปลือกเลยบีบแล้วก็ใส่ทั้งเปลือกเลยใส่สักลูกครึ่งหรือสองลูกแล้วแต่ชื่นชอบนะคนไหนชอบเปรี้ยวๆมากก็ ใส่สักสองลูกนี่ มะนาวนี่เราใช้มะนาวลูกมะนาวแป้นนะฮะเป็นลูกๆนะฮะเราไม่ นี่เราก็ใส่ปูครับใส่ปูไปประมาณสักสองตัวสามตัวแล้วแต่ใครชอบนะครับใส่ปูไป ปูเค็มครับนี่ก็คือตำไทยใส่ปูนะครับอ่าใส่ปูไปเลย เพราะเราตำไทยใส่ปูนะครับอ่าใส่สักสามตัวครับ ใส่มากนะถ้าเราทำขายเราจะขาดทุนนะ อ่า เสร็จแล้ว ใส่ตัวด้วยนะครับใส่ตัวลงไปด้วย อ่า อ่าโอเคครับหนึ่งช้อนครึ่ง ทีนี้ก็ตาม แล้วก็ใส่กุ้งแห้งนะครับอ้าวใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วก็ตามด้วย อ่ามะละกอครับ เอาแค่นี้พอนะครับหนึ่งจานครับ แล้วก็ ตำพอเบาๆนะฮะอย่าทำแรงนะครับเดี๋ยวมันจะ เละ อันนี้คือตำไทยนะฮะตำไทยใส่ปู อย่างที่บอกนะครับใครชอบเผ็ดก็ใส่พริก เยอะๆได้นะครับอันนี้ผมเอาแค่กลางๆนะฮะพริกแดงสามเม็ดแล้วก็พริกเขียวไปทำสาม สามเม็ด เสร็จแล้วเราก็ใส่จานเลยครับ ตักใส่จานปูนะครับ ใครชอบกุ้งเยอะก็ใส่เยอะๆเลยครับแต่ว่าถ้าทำขายนี่คงพอประมาณนะครับใส่เยอะเดี๋ยวก็ไม่ คนทำก็ขาดทุนอีกนะ แต่ว่านี่ฮะผมชอบเยอะๆครับเขาใส่เยอะๆ อืม ทีนี้ใครต้องการ ตำไทยใส่ปูนะฮะในใส่ปูมีปูด้วยนะฮะแล้วก็ใส่ถั่วอีกก็ได้นะฮะใส่ถั่วโรยหน้านิดใจลูกค้าครับเราก็โรยกุ้งแห้งไปนิดนึงเห็นไหมฮะ ครับนี่คือ ตำไทยใส่ปูครับใส่ปูเค็มนะอีกเมนูหนึ่งครับ อี พี ที่สามครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ